สวัสดีครับกลับมาอยู่กับ ThaiDBA กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็ยังอยู่กับฐานข้อมูล Neo โฟร์ เจ กันเช่นเคยนะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะไปดูตัวอย่างการใช้งานคำสั่งในฐานข้อมูล Neo โฟร์ เจ นะครับอ่าซึ่งวันนี้ก็จะมีอยู่ สอง ตัว ตัวที่ หนึ่ง เลยก็คือตัว UNWIND แล้วก็ตัวที่ สอง เป็นการใช้ Union นะครับอ่ะเราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับอ่ะตัวแรกเลยก็คือตัว UNWIND จะใช้เพื่อจัดการหรือแปลง list ให้อยู่ในรูปแบบของแถวหรือในรูปแบบที่เราต้องการนะครับสำหรับความหมายทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวไปดูตัวอย่างวิธีการใช้งานกันครับว่า UNWIND เนี่ยใช้งานกันอย่างไรอ่ะสำหรับตัวอย่างแรกนะครับ ผมจะมาทำการ UNWIND ตัว list ซึ่งวิธีการใช้งานของ UNWIND เนี่ยก็คือจะใช้ UNWIND อ่าขึ้นมาแล้วก็ตามด้วย list ด้านใน list เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลนะของผมจะตั้งเป็นข้อมูล หนึ่ง สอง สามสำหรับตัว list เนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายอย่างนี้ครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปิดปิดอย่างนี้ ผมก็กำหนดตัว list ขึ้นมาตัวหนึ่งจากนั้นเปลี่ยนชื่อตัว list เนี้ยเป็น list element อ่าจากนั้น return ค่าออกมาสำหรับตัว output ของ UNWIND นะครับอ่ะเรามาดูด้านล่างก็จะมีตัวชื่อคอลัมน์อยู่สำหรับชื่อคอลัมน์ที่เราแปลงไปก็คือ list element ตัวนี้ ด้านล่างสังเกตครับจาก list ที่เป็น list หนึ่ง สอง สาม ด้านบนใช่ไหมครับพอเราใช้ UNWIND ปุ๊บ output ที่ออกมาเนี่ยก็จะอยู่ในแนวตั้งที่เป็นตาม sequential ในข้อมูลเลยครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ที่แปลงออกมาอย่างนี้อ่ะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปกันครับ ตัวนี้เราจะใช้ distinct เข้ามาช่วยใน list ก็คือผมจะกำหนด list ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งด้านในก็จะเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สามอ่ะให้ทุกคนสังเกตจะมีข้อมูลที่ซ้ำกันอยู่ด้านในนะครับ ก็คือ หนึ่ง แล้วก็ สอง มีข้อมูลซ้ำจากนั้นเราก็ตั้งชื่อให้ตัว list นี้ก็คือ list นั้นเราก็มาทำการ UNWIND ก็คือ UNWIND ตัว list นี้ที่เราเปลี่ยนชื่อตัวนี้มา จากนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อตัวนี้ใหม่ทำการ UNWIND เสร็จแล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวนี้ใหม่เป็น list element ตัวนี้ แล้วก็มาใช้ with ร่วมด้วยเช่นเคยนะครับ ก็คือ with distinct distinct ตัวนี้ก็คือจะทำการเอาข้อมูลที่ซ้ำออกไปจาก list element ตัวนี้นะครับอ่าจากนั้นเราก็ return เป็น list element ตัวนี้ออกมาอ่าซึ่ง collect ตัวนี้นะครับ การทำงานของมันก็คือจะทำการเอา output ออกมาเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบของ list นะครับนะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันในฐานข้อมูล Neo โฟร์ เจ กันอีกรอบหนึ่งไปดูตัวอย่างถัดไปกันครับตัวอย่างนี้ผมจะทำการตั้งตัว list ขึ้นมา สอง ตัวโดยใช้ command with นะเข้ามาช่วยตั้ง list ขึ้นมา สอง ตัวอ่ะผมตั้ง list แรก หนึ่ง สอง สาม จากนั้นตั้งชื่อว่า list หนึ่งนะแล้วก็ comma ตามด้วย list ต่อมาก็คือ สี่ ห้า หก ตั้งชื่อว่า list สอง จากนั้นผมก็ใช้ UNWIND เนี่ยครับมาทำการรวม list หนึ่ง และ list สองเนี่ยเข้าด้วยกันก็คือเอา list หนึ่ง และ list สองมาบวกกันในเครื่องหมายวงเล็บ จากนั้นก็ตั้งชื่อว่า list แล้วก็ return ออกมาค่าออกมาดู สังเกตครับค่าก็จะต่อกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตามนี้ก็คือเอา list ทั้ง สอง ตัวเนี่ยมารวมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้คำสั่ง UNWIND กันแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือการแปลง list เนี่ยออกมาอยู่ในรูปแบบของ row ตาม sequential ของข้อมูลนะครับ อ่ะเราไปดู command ที่ สอง ก็คือตัว union สำหรับตัว union เนี่ยก็ความหมายก็คล้ายๆ ฐานข้อมูลทั่วๆไปนะครับ ก็คือการนำข้อมูลชนิดเดียวกันเนี่ยมารวมต่อเข้าด้วยกันนะครับอ่ะสำหรับวิธีการใช้งาน union เนี่ยจะมีอยู่ สอง ประเภทหลักๆนะครับ อย่างเช่น ตัวที่ หนึ่ง ก็คือ union all สำหรับตัว union all ความหมายของมันก็คือ จะเอาข้อมูลทั้งหมด โดยไม่สนข้อมูลที่ซ้ำกันนะครับ ออกมารวมกันทั้งหมดสำหรับวิธีการใช้ union all ในตัวอย่างผมจะทำการค้นหาข้อมูลอ่ะตัวแรกทำการ match เอ่อ node country ตัวที่ สองทำการ match node person ที่มี field name ที่เหมือนกันนะครับทำการ union กันนะ union all ก็จะไม่สนข้อมูลที่ซ้ำกันจะทำการรวมกันหมดของข้อมูลนะครับอ่ะตัวที่ สอง ก็คือ union ธรรมดาอ่ะไม่มี all สำหรับความหมายของ union ตัวนี้จะไม่ทำการรวมข้อมูลที่เหมือนกันเข้ามานะครับอ่ะสำหรับการใช้งานก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ทำการค้นหา node country แล้วก็ node person ออกมา แล้วก็ทำการรวมกันที่ field name นะครับนะก็จะไม่เอาข้อมูลที่ซ้ำกันออกมาโชว์นะครับอ่ะถัดไปเดี๋ยวเราไปดูที่ Neo โฟร์ เจ browser เพื่อใช้ command กันครับอ่ะผมก็เข้ามาที่ตัว Neo โฟร์ เจ เรียบร้อย จากนั้นเราจะมาทำการ query ข้อมูลกันดูนะครับ จากตัวอย่างที่ได้อธิบายไปนะครับอ่ะมาดูตัวแรกนะผมจะขอ copy command มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยววิดีโอจะยืดเกินไปทำการ copy command แรกออกมาก็คือตัว UNWIND ใช่ไหมครับ ตัว UNWIND อ่ะเราจะมี list อยู่ตัวหนึ่งก็คือ หนึ่ง สอง สามทำการตั้งชื่อ list ว่า list element จากนั้น return list นี้ออกมานะครับอ่ะเราทำการ control enter ดูกันอ่ะเขาก็จะ return ตัว list ออกมาก็คือ หนึ่ง สอง สาม ตาม sequential นะครับอ่ะถ้าเรา add เข้าไปอีก หนึ่ง สอง สามอ่ะเขาก็จะ return ตาม sequential ให้เราออกมานะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สามนะตามข้อมูลอ่ะถัดไปเราไปดูตัวอย่างที่ สอง กันครับ เราจะทำการ distinct ตัว list กันอ่ะจาก command นี้ครับปึ๊บอ่าผมก็ตั้งตัว list มาที่มีข้อมูลที่ซ้ำกันอยู่ด้านในก็คือ หนึ่ง แล้วก็ สอง จากนั้นตั้งชื่อเป็น list แล้วก็นำ list เนี่ยมา UNWIND ตั้งชื่อใหม่ว่า list element จากนั้นนำตัว list element เนี่ยมาทำการ distinct นะครับอ่ะเรามาดู output กันครับว่าได้อย่างไร จากข้อมูลเขาก็จะตัดตัวข้อมูลที่ซ้ำกันออกไปก็จะเหลือแค่ หนึ่ง สอง สาม อ่ะทีนี้เรามาดูตัว collect กันบ้าง ถ้าทุกคนยังสงสัยว่าตัว collect เนี่ยคืออะไรอ่ะผมลองลบ collect ออกนะครับปึ๊บอ่าสังเกตจากเมื่อกี้ที่ output ออกมาเป็น list ก็จะออกมาเป็น table ปกติอ่าสำหรับตัว collect ก็จะจัดข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของ list นะครับอ่ะไปดูตัวอย่างที่ สาม กันครับ ตัวนี้เราจะมาทำการรวม list กันนะครับอ่ะผมก็กำหนด list มา สอง ตัวก็คือ list หนึ่ง แล้วก็ list สอง ก็มีข้อมูล หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ list สองเนี่ยจะมี สี่ ห้า หก จากนั้น UNWIND แล้วก็เอา list หนึ่ง และ list สองเนี่ยมาบวกกันอ่ะมาดู output กันครับ output ที่ได้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ห้า หก ตามนี้เลยครับอ่ะถ้าลองเพิ่มข้อมูลเข้าไป หก เจ็ดนะแปด เก้า ตามนี้อ่ะเขาก็จะรวมกันเหมือนเคยครับ หก หก เจ็ด แปด เก้าอ่าได้ประมาณนี้ครับอ่ะต่อไปเราจะไปดูตัว Union กันต่อเลยนะครับสำหรับตัวอย่างแรก Union เนี่ยอ่ะเราไปดูฐานข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ก่อนนะครับอ่ะสำหรับฐานข้อมูลที่ผมมีอยู่ตอนนี้ node ก็จะมีอยู่ สอง ประเภทหลักๆนะครับ ก็คือตัว node person แล้วก็ node country node person ผมก็มีอยู่ สาม คนนะครับ ก็คือ Harry Anna แล้วก็ John ประเทศเนี่ยผมก็มีอยู่ United Kingdom Germany แล้วก็ฝรั่งเศส French นะครับอ่ะคำสั่งแรกผมจะมาทำการลอง create node เพื่อให้มี node ที่ซ้ำกันขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะผมจะใช้ command นี้ create John แล้วก็ Anna เพื่อให้ node มันมีข้อมูลที่ซ้ำกันนะครับอ่ะเรามาลอง select ดูกันอีกรอบหนึ่งครับปึ๊บอ่ะสังเกตเราจะได้ node ที่มีเอ่อ name เนี่ยซ้ำกันก็คือ John แล้วก็ Anna จากนั้นเราไปลองใช้ตัว union all กันนะครับจำได้ไหมครับว่าตัว union all เนี่ยจะไม่สนข้อมูลที่ซ้ำกันจะเอาข้อมูลเนี่ยมารวมกันทั้งหมดนะครับอ่ะลองใช้ command นี้ดูกันครับอ่ะสังเกตปุ๊บ country ก็จะมีอยู่ สาม ตัว แต่ว่าตัวชื่อ node person เนี่ยสังเกต John กับ Anna เนี่ยจะซ้ำกันนะครับอ่าเพราะว่าเราได้ create node ที่ซ้ำกันไปเมื่อกี้ จากนั้นเรามาลองตัว union นะตัว union ธรรมดาโดยไม่เอา union all สังเกตนะครับนะ union all จะเอา John และ Anna เนี่ยมา สอง รอบอ่ามาดู union เฉยๆนะครับ โดยจากการค้นหา node country แล้วก็ node person นะครับ โดย union จาก field name นะเรามาลอง union ธรรมดาดูกันครับอ่ะสังเกตเขาจะ return มาแค่ node ที่มีเท่านั้นนะครับ ไม่เอาข้อมูลที่ซ้ำกันมาอ่ะ Germany French United Kingdom แล้วก็ John Anna Harry อ่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับตัว UNWIND แล้วก็ตัว Union หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ Union แล้วก็ UNWIND กันมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ